ซีรีส์จับมือทำวิทยานิพนธ์ตอนที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะมาพูดกันค่ะว่าทำไมเราถึงต้องมีการทำวิจัยหรือว่าทำวิทยานิพนธ์เวลาที่เราเรียนโทหรือเรียนเอกกันนะคะ ก็จะต้องเริ่มจากมารู้จักกันก่อนนะคะว่าวิทยานิพนธ์เนี่ยคืออะไรนะคะ จากที่อาจารย์ได้ไปรวบรวมความหมายจากเว็บของมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็ paper ที่เกี่ยวกับ thesis มานะคะ ถ้าจะพูดแบบรวมๆ โดยไม่แยกว่าเป็น thesis ป โท หรือว่า thesis ป เอกนะคะ ซึ่งเราจะเรียกต่างกันนะคะ ที่อาจารย์เคยอธิบายไปบ้างแล้วนะคะ ว่าถ้าเป็นป โท เราจะเรียกวิทยานิพนธ์ ถ้าเป็นป เอก เราจะเรียกว่าดุษฎีนิพนธ์นะคะ ถ้าเราพูดรวมกันโดยไม่แยกเนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่า thesis เนี่ยมันจะหมายถึงงานเขียนนะคะ หรือการรายงานผลการวิจัย หรือเป็นเอกสารทางวิชาการนะคะ ที่เป็นการเขียนตามรูปแบบการเขียนเชิงวิชาการที่มีมาตรฐานสูง โดยเป็นงานเขียนที่เกี่ยวกับผลงานวิจัยนะคะ ที่นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยได้ทำมาตลอดระยะเวลานะคะ มีเนื้อหา แล้วก็ลงลึกที่เหมาะสมพอสมควรตามระดับของปโทหรือปเอกนั้นนะคะ แล้วก็หัวข้อที่เราจะทำการวิจัยเนี่ยจะต้องมีการตกลงร่วมกันระหว่างนักศึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ต้องได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการที่ทางหลักสูตรกำหนดด้วยนะคะ และตัวของ thesis เองเนี่ยก็จะต้องมีความยาวพอสมควรนะคะ ซึ่งปโทกับปเอกก็จะมีความยาวแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งเอาไว้เดี๋ยวพอเราพูดถึงตอนอื่นๆ เราก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็ thesis เนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขประกอบการสำเร็จการศึกษาในระดับนั้นๆนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะแสดงทักษะของนักศึกษานะคะ ให้เห็นว่านักศึกษาเนี่ยได้ดำเนินการค้นคว้าวิจัยที่เป็นระบบ มีการสังเคราะห์ข้อมูลและสื่อสารข้อมูลนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะคะ ซึ่งตัวเล่มวิทยานิพนธ์ที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีลักษณะต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้อาจารย์จะพูดแค่เป็นลักษณะแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ส่วนในรายละเอียดที่ว่า thesis ที่ดีจะต้องเป็นยังไงบ้าง โดยละเอียดเนี่ยเราค่อยว่ากันเมื่อถึงหัวข้อนั้นๆนะคะ ทีนี้คร่าวๆเนี่ย thesis ลักษณะของวิทยานิพนธ์เนี่ยนะคะ ก็คือมันจะต้องมีโครงสร้างที่ชัดเจน หมายความว่ามันจะมีส่วนประกอบที่ครบถ้วน แล้วก็เป็นส่วนประกอบที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีในลักษณะนี้ ถึงจะเรียกว่าเป็นวิทยานิพนธ์นะคะ เช่น มีบทนำ มีบททบทวนวรรณกรรม มีบทวิธีการวิจัย มีบทผลการวิจัย แล้วก็บทสรุปนะคะ โดย แต่ละบทเนี่ยก็จะต้องมีเนื้อหาที่เป็นระบบ นะคะ เนื้อหานั้นก็ต้องมีความต่อเนื่องสอดคล้องกันมีเหตุผลรองรับมีการจัดวางที่ดีเหมาะสมนะคะ เนื้อหาก็อาจจะต้องหนักแน่นตามความคาดหวังของ ระดับนั้นๆนะคะ ป.โท หรือ ป.เอก ก็จะมีความคาดหวังของมันไปนะคะ แล้วก็จะต้องมีการใช้ภาษาที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนตามหลักภาษาด้วยตามหลักการเขียนแบบเชิงวิชาการด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องสามารถที่จะสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องมีการอ้างอิงที่ถูกต้องนะคะ คือมีการอ้างแหล่งที่มาของข้อมูลที่นำมาใช้ในการทำวิทยานิพนธ์นะคะ มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ และอ้างอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเล่มนี้ก็จะต้องเป็นผลการวิจัยที่เราทำการวิจัยมาอย่างถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ สามารถที่จะตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากความหมายและลักษณะของวิทยานิพนธ์เนี่ยเราก็จะสามารถโยงไปยังคำถามว่าทำวิทยานิพนธ์ไปทำไมได้นะคะ เพราะว่าเราจะเห็นแล้วว่าการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะทางวิชาการหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทำวิทยานิพนธ์ไปทำไมมันก็จะสามารถตอบได้นะคะ อันดับแรกเลยตอบแบบง่ายๆเลยก็คือเราต้องทำวิทยานิพนธ์เพราะว่าหลักสูตรหรือว่าโปรแกรมการศึกษาเนี่ย require เราให้ทำวิจัยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษานะคะ แต่ว่าถ้าถามต่อว่าแล้วทำไมหลักสูตรทุกหลักสูตรเลยนะคะ หรือว่าการศึกษาระดับสูงเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะคะ ถึงต้องเอ่อ require ให้เราเนี่ยทำวิจัยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษาระดับสูงนะคะ คำตอบก็คือ เนื่องจากว่าการเรียนต่อระดับสูงเนี่ยมันเป็นการพัฒนาบุคลากรของสังคม ให้มีทักษะทางวิชาการที่สูงขึ้นและเข้าสู่ความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งในศาสตร์นั้นๆนะคะ ดังนั้นการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยจึงถือได้ว่าหรือว่ามองได้ว่ามันเป็นทั้งเครื่องมือในการพัฒนาทักษะดังกล่าวให้ก่อเกิด และเป็นทั้งตัวชี้วัดที่จะบอกให้เห็นถึงความสามารถทางวิชาการในตัวนักศึกษา ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะพูดลงไปในรายละเอียดของแต่ละด้านกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การทำวิทยานิพนธ์ในฐานะที่เป็นเครื่องมือของการเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่สำคัญและจำเป็นสำหรับการสร้างว่าที่นักวิชาการทั้งหลาย ให้มีความรู้รอบและรู้ลึกในสาขาที่ตัวเองเลือกที่จะมาเรียน ผ่านทางการทำวิทยาวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งเป็นการทำวิจัยอิสระที่ต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดเชิงวิพากษ์นะคะ ขั้นสูงมากมายหลายด้านในคราวเดียวกันนะคะ อาจารย์จะพูดถึงทักษะ ส่วนใหญ่ที่เราจะพบเจอนะคะ หรือว่า require ในการทำ วิทยานิพนธ์นะคะ เช่น ความสามารถในการวางแผนและจัดการงานวิจัยของเรานะคะ ความสามารถในการพัฒนาคำถามวิจัยและข้อถกเถียงที่สำคัญ ทักษะในการอ่าน การใช้วิจารณญาณ การวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน ทักษะในการประเมินงานวิจัยที่มีอยู่นะคะ ในปัจจุบันเนาะ existing literature นะคะ สามารถประเมินได้ว่างานวิจัยนั้นมีคุณค่ามากน้อยเพียงใดนะคะ และสามารถที่จะระบุประเด็นวิจัยที่ยังขาดอยู่ได้นะคะ ทักษะการออกแบบวิธีการหาคำตอบหลังจากที่เราทราบแล้วว่าเราควรจะทำงานวิจัยเรื่องไหนเพื่อที่จะปิดแกป เราก็ต้องสามารถที่จะออกแบบวิธีการหาคำตอบได้นะคะ ตลอดจนความสามารถในการสังเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย ความสามารถในการเขียนและการนำเสนอที่มีระบบนะคะในรูปแบบที่เป็นไปตามหลักวิชาการนะคะ รวมไปถึงทักษะในการทำงานได้อย่างเป็นอิสระและจัดการโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ต้องเอ่อสามารถที่จะทำงานเป็นทีม คือแสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ในทีมวิจัยเดียวกันได้หรือในหน่วยวิจัยเดียวกันนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงทักษะในการวางแผนด้วยนะคะ แล้วก็การมีวินัยด้วยในการที่จะดำเนินการตามแผนงานที่เราวางไว้นั้นให้สำเร็จนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความสำคัญต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานที่จะต้องใช้ความสามารถทางวิชาการขั้นสูงในอนาคตนะคะ ซึ่งการทำวิจัยหรือการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยให้เกิดสิ่งต่อไปนี้นะคะ ก็คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยเกิดความเชี่ยวชาญในด้านที่เราสนใจนะคะ ถือว่าเป็นการพัฒนาด้านสติปัญญาของผู้ศึกษาด้วย เพราะว่าในกระบวนการทำวิทยานิพนธ์เนี่ย มันจะช่วยฝึกแล้วก็บ่มเพาะทักษะในตัวเราดังที่กล่าวไปทั้งหมดเพื่อการสำรวจค้นคว้าในเชิงลึกนะคะ รวมถึงการทำวิจัยเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยคิดและพัฒนางานอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ ซึ่งในการที่เราต้องอยู่กับมันตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดความรู้ที่ลึกซึ้งในหัวข้อที่เราสนใจเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะตระเตรียมเราสำหรับเป็นนักวิชาการในอนาคต แล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่สังคมนักวิชาการเนี่ยจะต้องพยายามเทรนนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะ ให้สามารถรักษามาตรฐานทางวิชาการให้คงไว้ได้นะคะ ต่อมานะคะ การทำวิทยานิพนธ์ในฐานะที่มันเป็นตัวชี้วัดทักษะต่างๆ เราจะเห็นนะคะว่านักศึกษาป.โทหรือป.เอกเนี่ย เมื่อเราทำงานวิจัยเสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมีการสอบปกป้องแล้วก็ส่งเล่มรายงานวิทยานิพนธ์ ซึ่งอันเนี้ยมันถือว่าเป็นตัวช่วยวัดค่ะว่านักศึกษาเนี่ยจะมีทักษะของการเป็นนักวิชาการขั้นสูง เพียงพอที่จะ ทำให้เกิดการยอมรับว่าอ๋อคนนี้พร้อมละที่จะเป็นนักวิชาการนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในกระบวนการทำเล่มหรือว่าการสอบเนี่ยเนาะอาจารย์ที่ปรึกษาที่ไกด์เรามาตลอดเนี่ยเขาก็จะช่วยอ่านช่วยตรวจสอบดูแลเรามาตลอด จนกระทั่งพอถึงเวลาก่อนสอบและการเขียนเล่มเนี่ยก็จะต้องยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อาจารย์ก็จะช่วยดูแลเราช่วยแนะแนวทางนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเราให้ผลิตเล่มออกมาให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ให้เราสามารถที่จะแสดงทักษะในการนำเสนอตอนที่เราสอบปกป้องหรือตอบคำถามหรืออธิบายหรือ แสดงความเชื่อมโยง แสดงเหตุและผล ตอบคำถามที่กรรมการสอบ ซึ่งจะมาช่วยวัดเราอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ทักษะเหล่านี้มันจะต้องเป็นการแสดงออกที่สมกับการที่ว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นมหาบัณฑิตหรือดุษฎีบัณฑิตแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งการวัดทักษะเหล่านี้นะคะ ถ้าคร่าวๆเนี่ยก็แน่นอนค่ะ มันก็จะดูว่าเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจหรือความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เราทำในหัวข้อที่เราศึกษาไหมนะคะ ตลอดจนดูความสามารถของเราในการที่จะนำไปสู่ความเป็นนักวิชาการนะคะ ว่าเรามีแนวคิดแบบนักวิทยาศาสตร์หรือยังนะคะ ไม่ว่าเราจะทำธีสิสในด้านวิทย์หรือว่าสังคม วิธีการของการวิจัยเนี่ยมันเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็น scientific mind นะคะ ก็คือเราจะต้องตั้งคำถามอย่างนักวิทยาศาสตร์ เราจะต้องค้นคว้าหาคำตอบอย่างนักวิทยาศาสตร์ เพียงแต่ว่าศาสตร์ที่เราศึกษาเนี่ยเป็นศาสตร์ทางสังคมนะคะ หรือวิทยาศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เท่านั้นเอง แต่กระบวนการแนวคิดเนี่ยมันถือว่าเป็น scientific mind ทั้งนั้นนะคะ ในการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยวัดเราค่ะว่าเรามีทักษะของการตั้งคำถามและหาวิธีการที่เชื่อถือได้อย่างเป็นระบบในการค้นหาคำตอบแบบนักวิทยาศาสตร์ไหมนะคะ รวมถึง วัดว่าเราเนี่ยมีการวิเคราะห์วรรณกรรมอย่างมีวิจารณญาณไหม วัดว่าเรามีการคิดเชิงวิพากษ์และสร้างสรรค์ไหม วัดว่าเรามีความสามารถในการเขียนเชิงวิชาการไหม วัดว่าเราสามารถดำเนินการวิจัยด้วยตัวเองจนสำเร็จ จริงไหม นะคะ วัดว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพไหม แล้วก็วัดทักษะในการวิจัย การทดลองและการทำงานด้วยตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวช่วยทำให้กรรมการสอบมาช่วยตัดสินเราในขั้นสุดท้ายก่อนจะจบไปค่ะว่าเรามีทักษะที่พึงมีสำหรับการจะเป็นมหาบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตแล้วหรือไม่นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะอาจารย์แถมอันนี้เข้าไปด้วยนะคะว่า เราเราทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนอกเหนือจากการที่ว่ามันเป็น requirement ของหลักสูตรเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าหลักสูตรได้บ่มเพาะนักศึกษามาสำหรับที่จะพร้อมที่จะเป็นนักวิชาการแล้วหรือยังเนี่ย ในการทำวิจัยเนี่ยมันยังทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมด้วยนะคะในแง่ที่ว่าการนำเสนอความรู้ที่ได้จากการค้นคว้าวิจัยเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในวิทยาการในด้านนั้นๆในภาพรวมนะคะซึ่งผลงานจากการวิจัยที่ได้จากการค้นคว้าในประเด็นปัญหาที่ยังไม่มีคำตอบเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหานะคะที่สังคมกำลังเผชิญอยู่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมรวมถึงการที่สังคมเนี่ยก็จะมีบุคลากรที่มีความสามารถมีทักษะขั้นสูงที่จะเป็นที่ต้องการในการช่วยกันพัฒนาประเทศหรือสังคมเนี่ยนะคะให้มันคืบหน้าให้มันก้าวหน้าสืบไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะนักศึกษาเองก็คงจะพอเข้าใจได้มากขึ้นแล้วนะคะว่าวิทยานิพนธ์คืออะไรแล้วก็มีลักษณะที่สำคัญยังไงแล้วก็รู้แล้วว่าเมื่อเข้ามาเรียนป.โท ป.เอกเนี่ยเราจะถูกคาดหวังจากหลักสูตรนะคะว่าเราจะต้องผลิตผลงานวิจัยและรายงานผลการวิจัยในรูปของการเขียนวิทยานิพนธ์ที่เป็นไปตามรูปแบบมาตรฐานทางวิชาการนะคะซึ่งมันก็เป็นการพัฒนาทักษะหลายๆด้านและเป็นทักษะที่สำคัญในการเตรียมตัวเราให้เป็นนักวิชาการที่ดีในอนาคตนะคะดังนั้นอาจารย์ก็อยากให้นักศึกษามองว่าการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยตัวนักศึกษาเองให้เพิ่มพูนทักษะและก็ความสามารถและก็ความเข้มแข็งทางวิชาการเพื่อเราจะได้พร้อมรับกับโอกาสในการเติบโตทางด้านการงานและอาชีพซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จของตัวเราเองในอนาคตนะคะและอาจารย์ก็อยากเป็นแรงใจให้กับนักศึกษาที่ต้องทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนะคะอยากให้เราเนี่ยมีความตั้งใจไว้เลยว่าเราอยากจะทำวิทยานิพนธ์ที่ดีที่มีประโยชน์ที่ทรงคุณค่าเพื่อที่จะเป็นเรคคอร์ดสำหรับตัวเราเองนะคะที่จะถือเล่มวิทยานิพนธ์เนี่ยไปโชว์กับใครก็ได้ด้วยความภาคภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มจากตั้งเป้าไว้ในใจเลยนะคะว่าเราจะต้องทำวิทยานิพนธ์ที่ดีนะคะเพราะมันจะช่วยพัฒนาตัวเราให้เก่งขึ้นก้าวหน้าขึ้นและช่วยให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมรอบข้างเราด้วยนะคะดังนั้นเราจะไม่ท้อใจไปง่ายๆแม้จะเจอปัญหาและอุปสรรคแต่เราจะกัดฟันสู้แล้วก็ทำมันให้สำเร็จให้เป็นเรคคอร์ดที่ดีสำหรับตัวเราได้นะคะ